สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟอีกแล้วนะครับ ออฟอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับ เป็นสถานที่จอดรถอีกหนึ่งที่นะครับ แล้วเราก็ยังมีที่บางนานะครับ แล้วก็แสมขาวนะครับ ก็ ตึกจอดรถสุรวงศ์อีกหนึ่งที่นะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ภายในโซนในเมืองนะครับ วันนี้ก็เช่นเดิมครับออฟจะมาแนะนำรถนะครับของ RDD Car Center นะครับหรือรถดีเด็ดออโต้ของเรานะครับ อยู่ในเครือ Arcane Capital นะครับ รถทุกคันนะครับของออฟ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นรถมือเดียวนะครับกรรมสิทธิ์ลำดับเดียวเท่านั้นคือ Arcane Capital นะครับ และลูกค้าสบายใจได้แน่นอนกับการตรวจสอบประวัติได้ทุกคันนะครับแล้วก็มีการ maintenance เช็คระยะทุกคันด้วยวันนี้มีรถเข้ามาออฟขอมาอัปเดตนิดนึงนะครับ นี่ ครับมี Altis หนึ่งจุดแปด นะครับเข้ามาหนึ่งคันนะครับนี่ ทะเบียน เก้าเจ็ดเก้าเก้า นะครับ เก้าเจ็ดเก้าเก้า นะครับอันนี้ออฟอาจจะ รีวิวอัปเดตรถ อ่าอย่างเร็วนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำเป็นคลิปแต่ละคันละคันให้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็แจ้งออฟมาก่อนได้เลยเดี๋ยวรีบมาทำคลิปให้หรือว่าอ่ายังไงแล้วสนใจรถรุ่นไหนก็แจ้งออฟได้เลยคันนี้นะครับ อ่า Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด อี นะครับเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น นะครับ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ เลขไมล์แท้ๆเลยนะครับตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะครับ detail ก็เหมือนเดิมครับ Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด จะเป็นเบาะผ้านะครับกำมะหยี่สีดำนะครับคอนโซลทุกอย่างจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับต่างจากตัว หนึ่งจุดหก จี นะครับที่เป็นเบาะหนังนะครับ ขยายมานิดนึงอ่านี่ครับ นี่ นะครับ สีเดิมโรงงานนะครับสีเดิมโรงงานเลย นะ โอเค นะครับ แล้วก็จะมีคันนี้เข้ามาครับ น่าสนใจสำหรับตัว Vios นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับฟังไม่ผิดครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Vios เข้ามาสองคันนะครับ ไม่ นะครับไม่ข้ามแสนเลยเรียกได้ว่าอยู่หลักหมื่นกลางๆนะครับสำหรับคันนี้มาอยู่ หกหมื่น กว่านะครับนี่ เป็นตัว Vios หนึ่งจุดห้า เจ นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนี่ นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่นะครับหน้าเล่มลงชัดเจนนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น นะครับ สามพันหกร้อยสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นเองนะครับ ไมล์น้อยมากนะครับนี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเดี๋ยวไปดูคันที่เป็นไมล์ สามหมื่น ด้วยเดี๋ยวออฟพาชมนะเดี๋ยวออฟพาดูแถวนี้ก่อน นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับ จะเป็นนะครับ ตัว ยอดขาย ที่ขายดีมากสำหรับรถกระบะนะครับเป็นกระบะสี่ประตูนะครับ เป็นอ่า เกียร์ออโต้อ่านะครับ เป็นอันนี้หมดสัญญาเช่านะครับเข้ามาอันนี้ก็อาจจะไม่ได้เอ่ยนะครับกับ หน่วยงานเดิมนะครับนี่ นะครับก็จะมี นะครับหลายคันเลยนะครับสำหรับสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ สองจุดสี่ นะครับเป็น สองจุดสี่ อี นะแต่ว่า อ่า สองจุดสี่ อี เนี่ยเขาไปไปเป็นเป็นเบาะหนังนะนี่ สองจุดสี่ อี เป็นเบาะหนัง นะครับ นี่ครับคันนี้เข้ามาใหม่เลยสวยแต่ติดจองแล้วนะครับทะเบียน สี่สี่หนึ่งศูนย์ นะครับที่นี่รวดเร็วมากครับคือเซลล์ทุกคนมีลูกค้านะครับมีความต้องการอยู่แล้วนะครับ พอรถที่ตรงสเปคที่ลูกค้าตามหาอยู่นะครับสี่ประตูยกสูง นะครับเกียร์ออโต้นะครับนี่ สองจุดสี่ ไปเร็วมากนะครับจองแล้วนะครับที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยมาก นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะครับ รถให้ดูนะครับไมล์หนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบสามนะครับนี่ นะครับแต่ว่าก็ย้ำนะครับว่าติดจองแล้วนะครับคันนี้เดี๋ยวยังไงออฟมาอัปเดตให้นะครับ สำหรับ สองจุดสี่ นะครับนี่ สองจุดสี่ อี นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ แต่อย่าไปโฟกัสที่หน่วยงานนะอ่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นรถสี่ประตู นะครับ ตัวเตี้ยนะครับ อ่า สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับนี่ครับเลขไมล์อยู่ที่ ประมาณ แปดหมื่น นะครับหกร้อยสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ นี่สภาพนิ่งๆเลยคือที่เห็นเป็นสีฟ้าเนี่ยนะครับมันเป็นสติกเกอร์นะเนี่ย ตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นสติกเกอร์นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจรถรุ่นนี้นะครับที่เป็นสติกเกอร์สีฟ้าเนี่ย ตัวนี้ออฟต้องลอกออกให้ลูกค้านะมันจะไม่สามารถปล่อยไปเป็น สติกเกอร์สีฟ้าแล้วมีคาดกับหน่วยงานสัญญาเช่าเดิมได้นะครับอ่าพอลอกออกข้างในเป็นสีขาวนะ นี่ สีขาวแล้วเขาก็ wrap สติกเกอร์นะครับพวกนี้ออฟต้องเอาออกมาเลยเนี่ยถ้าลูกค้าดูดีๆเนี่ยครับอ่ามันเป็นสติกเกอร์นะไม่ได้ทำสีนะบางทีลูกค้าเอ๊ะสีสีมันซีดจังซื้อไปแล้วมันจะยังไงนะครับอันนี้เราลอกออกให้นะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ ออโต้นะครับนี่สวยงามนะครับ นี่ยางยังกิ๊บกิ๊บอยู่เลย นี่ครับ แถวนี้เป็นรถเข้าใหม่หมดเลยนะสี่ประตู สองจุดสี่ อี นะครับ ก็จะเป็นรถนะครับ อันนี้สี่ประตู ตัวเตี้ยนะครับ นี่คันนี้เลขไมล์หกหมื่น นะครับหกหมื่นแปดร้อยหกสิบแปดนะครับ นี่ครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะเป็น สองจุดสี่ นะครับเป็น สองจุดสี่ เหมือนกันนะครับเป็นตัวเตี้ยนะ ไม่ใช่ตัวยกสูงนะครับถ้าตัวสี อ่าสีบอลจะเป็นตัวยกสูงนะถ้าเป็นตัวเนี้ยที่เป็นสีฟ้าเนี่ยที่เป็นสติ๊กเกอร์เนี่ยจะเป็น สองจุดสี่ เหมือนกันนะครับแต่เป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้ตัวเตี้ยนะมีแคลรี่บอยให้นะครับแต่เป็นแคลรี่บอย แคลรี่บอยทึบนะไม่มีไม่มีกระจกสไลด์ข้างเนาะอ่า แล้วก็เราจะทำการลอกสติ๊กเกอร์ให้นะครับออกไปสวยเช้งวับแน่นอนนะครับ นี่ครับ คันนี้ทะเบียนสวยนะ สี่สี่สี่หนึ่ง นะครับ นี่ นะครับ ก็เป็นรถที่ออฟ มาอัปเดตนะครับการเข้าใหม่นิดนึงแล้วเดี๋ยว ออฟจะไปลง detail ในส่วนของรถนะครับ แต่ละคัน นะครับให้ลูกค้าดูเดี๋ยวอาจจะเป็นตัว Vios นะครับน่าสนใจปียี่สิบเอ็ดนะครับไมล์หกหมื่นกับไมล์สามหมื่นนะ มีสองมีสองคันที่เข้ามาใหม่นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับรถรุ่นไหนนะครับอาจจะดูคลิปออฟแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้เป็นรถที่ลูกค้า ตรงความต้องการแต่ว่าทักมาได้นะครับให้ออฟดูรถให้นะครับเราอาจจะเจอรถที่ออฟไม่ได้ลงรีวิวหรือคลิปไว้นะครับสอบถามได้เลยแล้วก็ถ้าลูกค้าปรึกษานะครับเรื่องไฟแนนซ์หรือเรื่องการจัดอะไรเงี้ยโทรมาได้ก่อนเลยนะครับ โอเคติดต่อออฟได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะนี่ครับเรามีรถให้ลูกค้าเลือกอีกเยอะนะครับเป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับ คุณภาพดีนะครับผมสวัสดีครับ